เมื่อเดือนที่แล้วก็ได้รับการติดต่อมาครับว่าจะมีบอร์ดที่น่าสนใจมากมาให้รีวิวใช่ไหมผมเองก็ไม่เชื่อเท่าไหร่ครับ <laughs> ทำไมถึงต้องให้เซ็น NDA ด้วยใช่ไหมครับ ก็วันนี้ ที่อัด เป็นวันที่ 29 สิงหาเนาะทาง Glorious เขากำลังจะเปิดตัว Line Up ใหม่ นั่นก็คือ GMMK 3 ซึ่งเป็น Line Up ที่กว้างมากใหญ่มาก ครอบคลุมแทบจะ หลาย segment มาก ๆ เลย ก็เลย ตื่นเต้นมาก ๆ ครับ และในตัวที่ผมได้รีวิวในครั้งนี้เนี่ยครับ ก็คือ Glorious GMMK 3 Pro HE ซึ่งมันน่าตื่นเต้นมาก ผมได้มีโอกาสอ่านสเปคเมื่อคืน ผมแบบ นั่งอ้าปากหวอแล้วก็แบบทำตัวไม่ถูก เพราะว่าผมไม่รู้จะพูดกับใคร เพราะเขาไม่ให้ผมพูด เขามาแบบเล่นใหญ่มากครับ เขามาเพื่อเขย่า segment ของบอร์ด gaming หรือบอร์ด Mechanical Keyboard ทั่วไปเลยก็ว่าได้ครับ คือ ตัวนี้ผมตื่นเต้นมาก ก็ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเนี่ย segment เนี่ยนะครับมันมี 3 ขนาดและ 4 รุ่นย่อย 3 ขนาดคือมีขนาด 65% 75%และ 100% 100%นี่คือแบบ full size เลย 75%คือตัวที่ผมได้มารีวิวในครั้งนี้นะครับ 65%ก็ตัด function row ออกไป และ 4 รูปแบบก็คือ 4 segment เนี่ย มาตอบโจทย์แทบจะทุก demographic เลยครับ เริ่มตั้งแต่แบบ GMMK 3 รุ่นธรรมดาเลยนะ รุ่นนี้ก็คือใช้ Switch MX Style Mechanical Switch ปกติไม่ได้มี HE เสร็จแล้วก็จะมี GMMK 3 HE เนี่ย อันเนี้ย ก็จะเป็นรุ่นที่มี PCB แบบ HE โดยที่ 2 ตัวนี้นะครับ ที่ไม่ใช่รุ่น Pro นะ จะเป็น Body Plastic แต่ความพิเศษของรุ่น HE นะครับ คือเขาสามารถใช้ได้ทั้ง Switch HE และ Switch Mechanical นี่แหละครับ คือจุดที่ผมตื่นเต้นมาก ๆ ผมเท่าที่ผมรู้นะ ไม่มีแบรนด์คีย์บอร์ดตัวไหนที่สามารถ ใช้ได้ทั้ง HE แล้วก็ Mechanical Switch ได้ Glorious นี่น่าจะเป็นเจ้าแรกที่ทำเลย อ่ะ อันนี้คือเราจบไป 2 รุ่น แล้วก็จะมีอีก 2 รุ่นก็คือตัวรุ่น GMMK 3 Pro แล้วก็ 3 Pro HE อ่ะ มันก็คล้ายๆกัน แต่แค่รุ่น Pro เนี่ย จะเป็น body อลูมิเนียม
แต่ทุกคนก็อาจจะสงสัยว่าอ๋อทำไมมันจำเป็นตรงไหนอะ ก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่า Switch HE เนี่ยมันเสียงมันไม่ได้ดีเนาะอย่าง Wooting หรืออะไรอื่นๆที่ทำ HE มาเสียงมันก็ไม่ได้ดี มันเหมือนแบบมันทำมาเพื่อ performance ไม่ได้ทำมาให้เสียงดีอะแต่ถ้ามาลองคิดดูอะตามหลักการใช้งานใช่ไหมครับ เราจำเป็นต้องใช้ Hall Effect Switch แค่ไม่กี่ปุ่ม ต้องใช้ Rapid Trigger แค่ไม่กี่ปุ่ม อย่าง WASD Shift Alt Control Space Bar แค่นี้ปะ หลักๆมันก็มีอยู่แค่นี้ถูกไหมแล้วปุ่มที่เหลือมันก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องการความเร็วเลย ปุ่มที่เหลือเนี่ยเราก็สามารถใส่ Switch MX เสียงดีๆ ที่เราชอบที่เรารัก ได้เลยตามใจชอบ โดยสำหรับ unit ที่ผมได้รับมารีวิวในวันนี้นะครับ ก็คือ GMMK 3 Pro HE แบบ Wired ก็คือแบบเสียบสายเท่านั้น ลองแกะกล่องดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง
อุ้ย เท่มาก นี่คือ โอ้ไม่มีอะไรทำมาให้เท่ๆเฉยๆนะครับ แล้วก็กันบอร์ดขยับเขยื้อนเนาะอ่ะโอเค ก็ไม่มีอะไร ส่วนนี้เป็นไม่รู้งั้นเรา ดึงอันนี้ออกมาก่อน ปุ๊บ นี่คืออะไร อันนี้คือตัวบอร์ดเนาะ ตัวบอร์ด แล้วก็อันนี้จะเป็นพวก accessory มีอะไรบ้างล่ะ ในนี้มี เอ๊ะ โอ้ไขควงสีส้ม what ไขควงครับ แล้วก็มี อ๋อ อันนี้คือ gasket โอเค gasket ที่เขาแถมมาให้ แล้วก็เป็นพวก อะไรก็ตามครับ ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้คืออะไรนะ ก็เดี๋ยว ก็ดูไป โอ้ยเขา gasket เขาดูดีเลยเนี่ย อันนี้มีอ๋อ อันนี้มีเคเบิลมาให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นพวก ของที่เขาให้มานะ มีอะไรครับ สติกเกอร์นะสติกเกอร์ แล้วก็ ตัวไว้ลงทะเบียนประกัน แล้วก็คู่มือ อ่ะทำไมมันติดอ่ะ โอ้ แล้วก็มีสวิชแคตตาล็อกมาให้ดูด้วย โอ้ทุกคน สวิชเยอะมาก สวิชนะครับนี่ สวิชมี เห็นไหมเอ่ย มันมืดถูกไหม คือเดี๋ยวที่ตัวที่ผมจะได้ลองเนี่ย มี Raptor HE HE นะครับ แล้วก็ Lynx HE Silent แล้วก็ Panda HE Silent นะครับ ที่เขาส่งมาให้ผมลองด้วย นั่นก็คือนี่ นี่เลย อันนี้คือ Lynx HE Silent อันนี้คือ Raptor HE แล้วก็ Panda HE Silent ครับ งั้นเดี๋ยวไปที่โต๊ะกันดีกว่า เราจะไปดูคีย์บอร์ดกัน อุ้ย โต๊ะรกมากนะครับ เพราะว่าผมเพิ่ง mod คีย์บอร์ดลูกค้าเสร็จนะ ก็เรียกว่าทำงานเสร็จแล้วก็มาแกะ ดูเลย เพราะว่าตื่นเต้นมากไอ้เจ้าตัวนี้อย่างนี้ก็ได้ โอเค โอ้ นี่ครับ Glorious GMMK 3 ว้าว เป็น full aluminum body นะครับ หุย side profile สวยมาก เฮ้ย โห Oh my god เขามี accent ตรง โอ้ ตรงนี้ อันนี้เอาไว้สลับอะไรเนี่ย สลับนู่นสลับนี่ใช่ไหม แล้วก็สลับ Windows Mac ด้วย Oh my god อ่ะโห เฮ้ย ดีไซน์เขาทำดีเลยนะว่าไปอ่ะ นี่มีนี่ด้วย Oh my god อันนี้ก็เป็น HE นะครับ เป็นแบบ PCB HE แล้วก็มี Switch HE ใส่มาแล้ว ว้าว โห เท่เลยนะ ส่วน Keycap อันนี้น่าจะเป็น Keycap ที่เขาแถมมาให้ ก็เป็นงานอลูมิเนียมที่จัดว่าใช้ได้เลยนะครับ ทำดีไซน์สวยมาก ชอบเลยอะ side profile ถึงไม่เปิดไฟก็ยังสวยเลยนะครับ ดูดิ สวยสวยสวย
ก่อนจะไปฟังรีวิวกัน เราก็ต้องมาพูดถึงส่วนสำคัญเลยสำคัญสำหรับบอร์ด Hall Effect มาก ๆ นั่นก็คือซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์ที่จะมาใช้กับตัว GMMK 3 ในครั้งนี้คือ Glorious Core 2.0 เป็นซอฟต์แวร์ใหม่ ที่ทาง Glorious ได้พัฒนามาเพื่อรองรับการใช้งาน Switch แบบ Hall Effect นะตอนนี้ผมได้มีโอกาสลองใช้ซอฟต์แวร์ beta อยู่เป็นซอฟต์แวร์ที่ยังอยู่ในช่วงทดลอง ยังไม่มีการเปิดใช้อย่างเป็นทางการ ยังมีฟังก์ชันต่างๆ ที่ยังไม่สมบูรณ์อยู่บ้าง แต่ผมจะมาลองอธิบายให้ทุกคนฟังกัน ตัวบอร์ดนี้สามารถสร้างโปรไฟล์ได้ 3 แบบ ทุกคนสามารถทำ setting ไว้ 3 โปรไฟล์ได้เลยต่างกันโดยสิ้นเชิงสลับกันใช้ไปมาสะดวกมาก ๆ และในหมวดหมู่ของการปรับ actuation point เนี่ยก็มีฟังก์ชันมาให้ครบครัน ตั้งแต่การปรับจุด actuation ว่ากดเท่าไหนถึง actuate switch จุดนั้น หรือ rapid trigger ปรับได้ตามใจชอบเลย ชอบใช้แบบไหนทำแบบนั้นได้เลย ส่วนฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยก็ยังต้องรอการอัปเดตเข้ามาอีกครับ การที่เป็นคีย์บอร์ด gaming เราก็ต้องมาพูดถึง performance ของ GMMK 3 เนี่ย เรียกว่ารองรับได้ระดับโปรเลยนะ polling rate มาถึง 8,000 Hz เลย แต่พูดตามตรงนะ อันนี้จากการใช้งานของผมนะ ใครที่ไม่ได้มีคอมที่แรงขนาดนั้น อย่างผมเนี่ย คอมก็ไม่ได้แบบแรงเวอร์อะไร ใช้คอมปานกลางพอเล่นเกมได้เนี่ย 1,000 เฮิร์ตซ์ก็เอาอยู่แหละ เพราะถ้าใช้ 8,000 เฮิร์ตซ์มันจะดึง CPU มามากเกินนะ ใช้แรง CPU มากเกิน มันจะมีปัญหาเอาอย่างถ้าเกิดสมมติเราเปิด 8,000 เฮิร์ตซ์ใช่ไหม ใช้ไปใช้มาตัวบอร์ดมันจะ disconnect เองอะไรเงี้ย ถ้าคอมมันรับไม่ไหวอ่ะ ก็ระวัง ถ้าใครคอมไม่แรงพอเนี่ย อย่าหาทำนะครับ ใช้แค่1,000 เฮิร์ตซ์ก็เอาอยู่แล้ว <laughs> โดยซอฟต์แวร์เนี่ยเขาก็ทำมาให้รองรับการใช้ Switch 2 แบบทั้ง HE และ MX เวลาเราเปลี่ยน Switch จาก HE มาเอา MX มาใส่เนี่ย เราก็ต้องมีการ calibrate หน่อย เพราะว่าให้ซอฟต์แวร์มัน register ว่าสวิตช์ที่ใส่อยู่เนี่ย ปุ่มนี้เป็น MX ปุ่มนี้เป็น HE จะได้แยกออก จะได้ทำงานถูกต้องแม่นยำ การใช้งานก็คือทุกครั้งที่เราเปลี่ยนสวิตช์ต้อง calibrate calibrate ก็คือกดปุ่มไป กดทุกปุ่มเลยระหว่าง calibrate แล้วก็กด finish พอเสร็จปุ๊บมันก็จะ register ละ แล้วมันก็จะเห็นเลยว่าเนี่ยปุ่มนี้เป็น HE ปุ่มนี้เป็น MX ประมาณนี้ Switch โดย GMMK 3 รอบนี้ครับ ไม่ได้มีมาแค่บอร์ด แต่เขายังเปิดตัว Line Up Switch ใหม่ๆ มาอีกด้วย คือไม่หยุดยั้งอ่ะ คือเขาแบบเหมือนซุ่มทำมานานมากแหละ <laughs> ทรงเนี้ยดูทรงว่าจะซุ่มทำมานานมาก เพราะมีของมาเยอะมาก โดยปกติเราเห็น Switch Hall Effect กันใช่ไหม ส่วนใหญ่ก็เป็น Linear ใช่ปะเบื่อไหม Glorious มาครับ มาทำ Switch Tactile แบบ HE Silent Tactile แบบ HE Silent Linear แบบ HE และ Clicky แบบ HE ครับ แบบใครไม่คือไม่รู้มีใครทำยังอ่ะ แต่เนี่ยครั้งแรกที่ผมเห็นว่าเขาทำแบบ Switch มาหลากหลายมากที่รองรับการเป็น Hall Effect แต่ก็ต้องบอกก่อน Switch พวกนี้ถูกทำมาเพื่อบอร์ด GMMK 3 เท่านั้น เอ้ย GMMK 3 HE เท่านั้น ดังนั้นบอร์ดอื่นไม่ compatible นะครับ เขาทำมาเพื่อกันละกันฟังเสียง sound test กันได้เลย ตอนนี้ก็ ข้อมูลคร่าวๆ ก็คงทราบกันพอตัวแล้ว ไปพูดถึงการรีวิว คือการรีวิวครั้งนี้ผมก็ ทำหลายอย่างแหละ ผมลอง test เสียงบอร์ดแบบแกะกล่องมาว่ามันดีไหม ดีพอสำหรับการใช้งานของเราๆไหม แล้วก็ลองการเปลี่ยน Switch HE ออกเอา MX ใส่ไป เสียงเป็นยังไงก็ลองฟังดูกัน อ่ะ ก็เข้าสู่ช่วงการรีวิวแล้วนะครับ พูดถึงเรื่องเสียง ก็ให้พูดตามตรง Switch HE เสียงไม่ได้ดี แกะกล่องมา เสียง มันก็เป็นเสียงบอร์ด HE ครับผมถ้าพูดถึงมาตรฐานของผมมันไม่ได้ดีขนาดนั้น เสียงไม่ได้ออกมาเต็มขนาดนั้น แถมเป็น Switch ที่แถมมาด้วยมันก็ เรียกว่า subpar ไม่ได้ดีเดอะไร แต่ performance ก็บอร์ด HE เลยครับ ซื้อมาใช้งานเล่นเกมอ่ะ จบ เท่ เท่เลย เอวหวาน ผมไปเล่นใน Valorant มาเอวหวาน แต่พอมาพูดถึงเสียง ที่ได้จากโครงสร้างเวลาใส่ Switch MX เข้าไปเนี่ย ผมแอบเซอร์ไพรส์ว่าเสียงมันดีได้ขนาดนี้เลยนะ เอา Switch MX ใส่ไป ไม่ได้ mod อะไรเลย เสียงออกมาเต็มๆ ชัดๆ ถ้าใส่ Switch แหลมๆ นี่น่าจะ clacky ได้เลย แต่ผมใส่ Switch ที่ออกทุ้มนิดหนึ่ง มันก็เลยแบบว่าออกเสียงโทนต่ำหน่อย อย่าง feeling เนี่ยเขาเคลมว่ามันเป็น modular gasket เนาะ ก็เดี๋ยวแกะมาให้ดูว่ามันเป็นยังไง แต่แบบ ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันนิ่มขนาดนั้น เพราะว่าอะไร เพราะว่า plate เนี่ยเป็นอลูมิเนียม มีความแข็งตัว เพราะ Switch HE มันต้องมีความ คงที่นะ จะใช้ plate อ่อนเนี่ยไม่ได้ ดังนั้นเหมือนเป็นการบังคับใช้ plate อลูมิเนียม แล้วมี stand off ด้วย feel มันก็จะแข็งแข็ง gasket นิ่มแค่ไหนอ่ะมันก็ไม่ได้ช่วยได้มากขนาดนั้นหรอกครับ มันก็จะแข็งระดับหนึ่ง พูดถึงงานเสียง feel ไปแล้วก็ต้องมาที่งาน Factory Lube การ lube มาจากโรงงาน Switch เป็นยังไง Switch ตัวที่แถมมาเนี่ย lube มาได้ไม่แย่ ไม่ได้มีเยอะเกิน แต่ความคงที่ยังไม่ค่อยคงที่ครับ บางอัน lube มาน้อย บางอัน lube มาพอดี ก็ปกติ แต่พูดถึงเรื่อง Stabilizer GMMK Pro รุ่นก่อนนะครับ Stabilizer นี่มีชื่อเสียงเรียงนามมาในทางที่ไม่ค่อยดี มันแอบมีหนืดบ้าง มีอะไรบ้าง ทำมาไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ครั้งนี้ครับ เขาทำ Plate Mount Stabilizer มา lube มาจากโรงงานด้วยนะ ผมไม่ต้องแก้เลย งง ก็ผมก็เปลี่ยนแค่สวิตช์แล้วก็ใส่ เอ้า มันดีแล้วอะงงมาก ก็เรียกว่า Stabilizer ไม่ต้องเปลี่ยนเลยมั้ง ใช้ได้เลย จบจบอ่ะ ผ่านไป Build Quality และโครงสร้างภายใน ก็ต้องพูดตามตรงจากใจครับ ดีไซน์สวยจากเดิมมาก ๆ สวยมาก มีความโฉบเฉี่ยวขึ้นมาก โฉบเฉี่ยวขึ้นจากรุ่นก่อนแบบเดิมที่ดูทื่อๆไปเลยอะตอนนี้คือแบบมีความสวยมาก มีความคล้ายแบบเซล่า70 ที่ผมเคยประกอบไปแล้วอะมีมุมที่แบบดึงดูดสายตาหลายจุดเลย แต่ก็ยังคงความเป็น GMMK อยู่นะ พวก LED strip อะไรต่างๆ ครั้งนี้เขาก็มีแบบมี badge แม่เหล็กสามารถเปลี่ยนได้อะไรได้ด้วย เงาวับ แล้วก็ตรงจุดเสียบพอร์ต USB ก็มีเป็น PVD เงาวับวับมาเหมือนกัน ก็สวยงามมาก โดยตัวเนื้อผิวอลูมิเนียมเนี่ย ผมรู้สึกว่ามีความสากพอสมควรไม่ได้ลื่นเหมือนงาน anodize ทั่วไป ซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอะไร อาจจะเป็น finish ที่เขาเลือก ว่าเขาจะเอา finish แบบนี้ โดยที่มาถึงเรื่องจิปาถะ ก็เลื่อยเปื่อยอะเป็น observation ที่ผมรู้สึกว่าผมเจอคือ switch แน่นมาก ซึ่งมันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ switch HE คือด้วยตัว switch ของ Glorious ที่เขาให้มาเนี่ย มันไม่ได้มีขานะ คือเขา mount กับ plate เลย มันเลยต้องแน่นมากอ่ะแล้วก็ตัวโครงสร้างนะครับ มันมีเสียงโลหะกระทบกันช่วงใต้ Space Bar อาจจะเพราะว่าสกรูเนี่ยมียึดแค่ 4 มุมเท่านั้น แล้วเหล็กตรงใต้ Space Bar มันแบบว่ากระทบกัน คือตัวบอร์ดเขาทำ force break มาอยู่แล้ว ถ้าเกิดทำ force break อีกจุดหนึ่งตรงใต้ Space Bar เนี่ย ผมว่าปัญหานี้ก็จะไม่มีละ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะ คือผมอะเจอเพราะผม test เว้ย ผมเคาะแม่งรอบบอร์ดเลย เวลาผม test บอร์ดผมจะดูว่าตรงไหนมันมีจุดบอดหรือเปล่า ผม test มาตรง อ้าว เฮ้ย เหล็กกระทบกันนี่หว่า ก็เลยเจอ แต่การใช้งานจริงๆอ่ะมันไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็จิปาถะเรื่องสุดท้ายก็คือ layout เดิมทีเนี่ย GMMK Pro รุ่นก่อนอ่ะมันเป็น exploded arrow คือลูกศรจะแยกออกมาใช่ไหม แต่ครั้งนี้คือไม่ได้ explode ครับ คือ ลูกศรก็อยู่กับส่วนอื่นๆเลยทำให้มัน compact ขึ้น อันนี้สำหรับ 75% แต่ถ้า 65% อะไรก็ไม่ใช่ประเด็นเท่าไหร่ มันก็เป็นแบบนี้เลย ซึ่งดีมากผมชอบมากครับ แล้วก็ชอบมากตรงที่ว่าเขามีไซส์มาให้เลือกเยอะอะ ตั้งแต่ 65 75 100เนี่ย แบบไม่ได้มีแค่ 60 อย่างเดียวอะไรเงี้ย แต่มันมีแบบมีไซส์ยอดนิยมต่างๆ ที่คนชอบทั้งนั้นเลยนะ ซึ่งผมดีใจมาก แล้วสุดท้ายต้องมาพูดถึงเรื่องราคา รุ่นถูกสุด 65% GMMK 3 เริ่มต้นที่ 5,290 บาทนะ แต่รุ่นที่ผม test อยู่เนี่ย วันนี้คือ GMMK 3 Pro HE 75 แบบ Wired 13,490 บาท แพงนะ พูดได้เลยว่าแพงใช้ได้เลย แต่ performance และสิ่งต่างๆ innovation ต่างๆ มันสามารถ justify ราคานี้ได้หรือไม่เนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อละครับ ที่จะเป็นคนตัดสินสำหรับวันนี้ ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ